สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย ตอนนี้ได้มาเข้าสู่ช่อง ATITAYA CHANNEL อ้อมใจไทยอีสานนะคะ มื้อนี้นำเสนอ ต้มขาหมู แล้วก็ต้มเส้นด้วยค่ะ ต้มวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ มีขิง กระเทียมพริกขี้หนูนะคะ ปลูกเอง นี่คือน้ำจิ้มเรา มื้อนี้อุปกรณ์ครบ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวชิมนี่ก่อนนะคะ ใส่น้ำซุปของต้มขาหมูเฮ็ดเป็นต้มเส้นไปเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยววันนี้ขอกินต้มเส้นก่อนนิดนึง อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ พอดีตอนต้ม ตัดเลี่ยน ตำบักพริกใส่น้ำค่ะ สูตรแม่บอกมา แม่อาบอกมา ก็เลยตัดเลี่ยนเลยตำบักพริกแห้งใส่น้ำ เพิ่นก็เลยเผ็ดมาแล้ว ก็เลยอร่อยเลยค่ะ ทุกคน นี่คือเมนูแบบเลิศอะ คือเราไม่ค่อยได้กินเมนูอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เต้าหู้ เอาแล้วอยู่ค่ะ เหงื่อออกมือแล้ว เอา ข้างนอก ทุกคนดู ป๊าด ทุกคนมา อ่ะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ ดูดิ อ๋อ ลูลู คำแรกนะคะ ลูลู จัดไป ลูลูขอชิมก่อน ทุกคน มื้อนั่น นั่งเบิ่งเจ้าของ นั่งเบิ่งเจ้าของไปมาก อยาก <laughs> ข้างนอก โอ้ ทุกคนแกงเส้นอะ คือไม่ได้กินนานแล้วนะคะ นึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนเด้อค่ะ อยู่โรงเรียนนั่นประถมไหมค่ะ ซื้อใส่กระเป๋าสีละลาย เอาใส่กระเป๋าห่อนๆ สีละลายใส่กระโปรง กับกระเป๋านักเรียน สีละลายไปใส่ในกระเป๋าเลยค่ะเพราะว่านางก็จะซื้อร้อนๆแล้วนางก็ใส่ในกระเป๋าเลย <laughs> ไม่เคยลืม แต่ถ้าเป็นยังไงเขาก็จะมีสีเทียนสีอันเทียนไขที่เฮาอันใส่ระบายสีเนาะเนาะ <laughs> ทุกคน ดูสิไม่ค่อยได้กินนะเมนูเนี้ย เอาพี่น้อง ตาย ห่อนอยู่ห่อนอยู่ นึกว่าอันเพิ่นเศร้าห่อนแล้วโดนเติบเลยเด้อค่ะเนี่ย ทุกคนแซ่บแซ่บจ้ะ ใส่ผักมันด้วยค่ะผักคะน้า ว่าจะไปซื้อเห็ดหอมแล้วค่ะขี้ข้านออกไป แล้วผักกาดขาว ไปมันล่ะ อย่าเด้ออย่าบอกว่าต้มเส้นแย่งซีนเด้อนี่ แบบว่าทั้งเผ็ดพริกไทยแล้วก็ เผ็ดพริกที่เราตำเข้าไปแล้วนะคะ ยอมรับว่าเผ็ดเอาพี่น้องอันถุงมือนี่แหม่สิกินแล้วบ่นี่ มึงเนี่ย แม่น้ำล้างมือหรือว่าเหงื่อจากข้างในจ้ะเนี่ย ข้างนอก ทุกคน ชอบมากเลยดูสิ คอลลาเจน and fat เดี๋ยวประมาณ มื้ออื่นนะคะ มื้อจะเข้าในเมือง ไปตึกคอมค่ะ เอาอุปกรณ์เสริม ไม่จะไม่ พวกเจ้าสิได้กิน พวกเจ้าสิได้ยินเสียง ข่อยเคี่ยวไหม <laughs> อันนี้ยังสิคากเด้อนี่ ใครกลัวอ้วนห้ามดูแต่มีข่าวดีมาบอก เริ่มทำคลิปมา วันนี้วันที่7ก็คือประมาณ27วัน ตอนที่เริ่มทำคลิปกินมา27วันน้ำหนัก80เมื่อเช้าขึ้นตาชั่งก็ยัง80อยู่นะคะ พี่น้อง กินค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว น้ำหนักยังปกติอยู่ คือว่า ข่อยนี่จะกินยามมื้อเช้ามื้อเดียวเด้อค่ะ อันคือมื้อนี้ เวลา 10 โมงพอดี ก็จะทำอาหารตั้งแต่เช้าแล้วก็มากิน กินเสร็จก็ มื้อต่อไปก็คงเป็นผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ จนถึงแล้วเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทานมื้อเดียวมาตั้งแต่เดือน 9นะคะ ตอนนี้เดือน 5 9 10 11 12 1 2 3 4 5ทุกคน ได้ 9 เดือนแล้วนะคะ แต่บางมื้อโซเชียลก็ กินอยู่ด้วยค่ะ สมมติว่า ไปหาหมู่หาพวกหาหยังสิก็บ่ได้ว่าสตริกคือแบบว่า แต่ว่าถึงมื้อวันพระศีลแปดก็คือมื้อเดียวจดปดเลยค่ะ ทุกคน น้ำซุปของแกงเส้น เส้นได้ดูดไปหมดแล้ว แต่เรายังมีน้ำซุปเหลือในหม้อนะคะทำได้อีก ทุกคนมันช่างคุ้มจังเลย วันนี้ บ่ได้ใส่ผงพะโล้เฮ็ดเอง สามกษัตริย์ มีรากผักชีมีพริกไทยแล้วก็มีกระเทียม แล้วก็ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ แล้วก็ใส่ผง อบเชย ซึ่งกลิ่นก็เหมือนกันกับที่เราซื้อมาจาก ห่อพะโล้ที่เราซื้อมาทำเลยอันเดียวกันเลย แต่เราทำเอง เราผสมลงไปเอง อร่อยจะอร่อย แล้วก็ไม่หวานเท่าไอ้พะโล้ที่เป็นซอง เราทำเองไม่หวานเพราะเราใส่ไม่เยอะ น้ำตาล มื้อนี้ต้มอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงจ้ะ คิดว่าเริ่มเฮ็ดอาหารตั้งแต่6 โมงพุ่นละค่ะแบบว่า ตั้งหม้อไว้เนาะจ้ะตั้งแต่ตื่นพุ่นละค่ะ ตั้งหม้อไว้ก็เฮ็ดเลย ทุกคนแบบว่า กินหมองมันๆเลยเด้ค่ะแต่ว่าบ่มีข้าวเด้อ บ่มีคาโบ คาโบไม่มีแต่ว่ามีวุ้นเส้นแทนวุ้นเส้นก็ไม่อ้วนเท่าไหร่ น้องกระเทียม ขิงค่ะ ผม ผักเนาะ มันถุงมือแบบ โอเค เพื่อนๆทุกคนห่วงใยค่ะห่วงใยยัน เป็นแนวอื่นก่อน ก็บอกทุกคนไปว่าน้ำหนักเขายังคงที่อยู่เด้อ จ้ะเพราะว่ากินนี่ก็จะกินกระเทียมกินขิงไปพร้อมกันเลยจ้ะ แต่ถามว่ากับบ่สู้เมนูผักหลายๆล่ะค่ะอันนั้นมันค่อยดีกับระบบขับถ่ายเรา อร่อยมาก อาหารทุกอย่างทำเองนะคะ ทำเองปรุงเอง ทุกคน ต้มเส้นยังห่อนอยู่งดหลาย อันเพชรบักพริกที่ตำใส่อันต้มไปพร้อมกันที่ตัดเลี่ยนหมูไหมคะ ก็คือนั่งกับแซ่บเลยไหมคะบ่ต้องใส่หยังแซ่บแล้ว จ้ะ อึบ ทุกคนแบบว่า อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้มากินน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ มื้อเช้าอีแม่โทรมาว่า อีหล่า ต้องกลับไปเฮ็ดบัตรเกษตรได้ว่าซั่นเฮ็ดด้วยตัวเองเพิ่นให้เดือนละ5,000ค่ะ เอาใบที่ใบทางหยังเฮาไปเฮาเฮ็ดสวนยางจั่งซี้ เฮาก็ต้องไปลงเองมีผู้ใหญ่บ้านมีอัน อิหยังก็ค่ะเพิ่นเกษตรอำเภอเนาะค่ะ เป็นหลักฐานให้เฮา บอกกับคุณพ่อแล้วก็สิคือสิได้กลับเนาะค่ะ สิกลับวันที่ อยากกลับวันที่9เนาะค่ะเนาะ อีหลีเด้ ทุกคนเบิ่ง ทุกคนเบิ่งอันนี้เป็นก้อนเลยค่ะ ว้าย เบิ่ง เป็นเอ็นค่ะ น้องจ๋านี่ก้อนเนื้อล้วนๆเลย ตาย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  โอ้ทุกคนดูดิ ทุกคนแต่ว่า ซื้อใส่หน่อยมากค่ะมันเลยหักโพด โอ้พี่น้อง ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนล้วนๆค่ะนี่ เป็นก้อนๆ บ้าพี่น้อง ว่าจะเป็นต้มเปื่อยคักหรือไม่คักเลยค่ะ ไม่รู้ อันมันคนกินเนื้อมันให้หมากินเอาลูกอ่ะ อยากหัวเนาะค่ะ ป้าพี่น้องมึงปวดโพเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกว่า อันตรงมันๆเนี่ยกินเบิดเลยดิ เหลือแต่อันเนื้อเขาเนี่ย คักเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องมอง ป้าพี่น้องว่าต้ม3 ชั่วโมง โอ้ แซ่บแซ่บค่ะ โอ้ย จริงๆน้ำค่ะ ใจจะได้ต้มเพิ่นอีกแล้วค่ะ พี่น้องเขาก็กินข้าวแข็ง จะไม่เนาะ เอาใส่ต้มเส้นน้ำกันเนาะ เอาลูกๆลูกๆก็กินน้ำกันจ้ะ การที่เฮาเฮ็ดแนวกินกินเอง สะอาดและประหยัดนะคะ แต่ว่าบางอย่างเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นคือร้านอาหารเนาะเฮาก็ต้องไปกินเพิ่น ร้านอาหารเพิ่นประเทศแซ่บเจ้าของประเทศบ่เก่งปานนั้น ฟินเลเวล 10ตึ้ง ขาหมูคือสิพอแล้วเด้อค่ะเด้อ ต่อด้วยต้มเส้น ต้มเส้นต่อก่อนนะคะ โอ้พี่น้อง โอเค thank you ค่ะ
You want it here?
Yes, here ก็ได้
Here?
Yep พ่อว่า ขอซิมน้ำได้บ่ได้มีแต่เนื้อมัน เพราะว่าเพิ่นบ่กินมัน แต่ว่า ข่อยก็ลู่ๆฟาดไปแล้ว แต่ว่ามันนี่คือข่อยลู่ๆนี่เนื้อกับอีพ่อ มันนี่คือแม่มันค่ะ เพราะว่าข่อยมากินแต่แนวมันๆ <laughs> ทุกคนจ๋าเหมือนพอได้กินสไปรท์แล้วน่ะ มันเหมือนขึ้นสวรรค์อ่ะ บ่แม่นหยัง เลี่ยนความมัน ต้มเส้นก็อิ่มหมดเด้อค่ะใครสิกินได้ข้างแน่เนาะจ้ะเนาะโอ้ข่อยก็เงินเจ้าของกันเลยเว้ย โอ้ยวันนี้คือสิเป็นดื่มค่ะ โอ้ยพี่น้องมีแห้ง เอาละเนาะค่ะจังใดคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อฝากติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาและกับคอมเมนต์และเพื่อนๆทุกคนที่ ชมช่อง อยู่ตลอดแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ATITAYA CHANNEL ก็คือสิขอลาแค่นี้นะจ๊ะจ้าสวัสดีค่ะขอลาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย